เรื่องเล่าหลอนอย่าฟังคนเดียวในคืนนี้ ก่อนจะไปรับฟัง ขอให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สิ่งที่ผมจะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องจริงจากปากของพี่ที อดีตเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของหอพักเก่าในจังหวัดลำปาง เขาบอกว่าทุกคำพูดคือสิ่งที่เขาเห็นเองกับตา ได้ยินเองกับหู และยังตามมาหลอกหลอนเขาจนทุกวันนี้ เรื่องยาวมาก ผมจะเล่าให้ต่อเนื่องไปจนจบในข้อความเดียว กรุณาอ่านในที่มีแสงสว่าง และเปิดเสียงเบาๆรอบตัว เพราะบางคนบอกว่า พออ่านถึงตอนใกล้จบ อาจเหมือนมีเสียงคนกระซิบชื่อคุณอยู่ข้างหู บทนำ หอพักเก่าและห้องที่ไม่มีใครกล้าเข้า ผมชื่อที เคยทำงานเป็นยามประจำหอพักสสิธรเพลส ตั้งอยู่ท้ายซอยเงียบๆที่แทบไม่มีคนพลุกพล่าน หอพักนี้ดูภายนอกเหมือนไม่มีอะไรแปลกนัก ตึกสามชั้นสีขาวเก่าๆเลอะคราบน้ำฝน แต่ถ้าใครเคยอยู่ จะรู้เลยว่าที่นี่มีบางอย่างไม่ใช่ของคนเป็น และในนั้นคือ ห้อง สองศูนย์เก้า ห้องเดียวที่ไฟในบอร์ดหน้าตึกขึ้นว่า ว่างมานานเกือบหนึ่งปี ไม่มีใครเช่าอยู่ได้นานเกินสามคืน บางคนก็ย้ายออกตอนตีสอง บางคนร้องไห้ไม่พูดไม่จา บางคนหายไปเลยทั้งตัว คุณเจ้าของหอไม่เล่าอะไรมาก แค่บอกผมว่า ใครถามก็อย่าไปเล่าเรื่องห้องนี้นะที เดี๋ยวลูกค้าหนีหมด แต่ผมคนหนึ่งละที่เห็นกับตาว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องเล่า คืนที่หนึ่ง ผู้เช่ารายใหม่ คืนวันที่ สิบสอง มิถุนายน มีเด็กผู้หญิงนักศึกษาปีหนึ่งชื่อฝน ขอเช่าห้อง สองศูนย์เก้า เพราะราคาถูกกว่าห้องอื่นหลายร้อยบาทเดียว ผมเตือนแล้วว่าห้องนี้มันมันไม่ดี เธอหัวเราะ บอกไม่เชื่อเรื่องผี คืนแรก เงียบ ไม่มีอะไร แต่ตีสามกว่าๆขณะที่ผมเฝ้ายามอยู่ชั้นล่าง ผมได้ยินเสียงคนเดินดังตึบ ตึบ ตึบ จากชั้นสอง ทั้งที่ตอนนั้นทุกคนในหอปิดไฟนอนกันหมด ผมขึ้นไปดู แล้วก็เห็นว่าไฟระเบียงหน้าห้อง สองศูนย์เก้า กระพริบกระพริบ ฝนเปิดประตูออกมายืนหน้าซีด ถามผมว่า พี่ได้ยินเสียงเหมือนหนูร้องใช่ไหม แต่ผมไม่ได้ยินอะไร เธอบอกว่าเธอนอนอยู่ แต่ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้อยู่ใต้เตียงเบาๆ เหมือนมีคนซ่อนอยู่ พอเธอลองก้มลงดู กลับไม่มีอะไร ผมพยายามปลอบบอกให้เธอนอนต่อ แต่ผมรู้นี่เป็นแค่เริ่มต้น คืนที่สอง กลิ่นเน่าและเสียงเคาะจากในผนัง คืนต่อมาฝนเริ่มหน้าโทรมผมเห็นเธอเดินลงมาซื้อบะหมี่ตอนดึก บอกผมว่า เมื่อคืนหนูฝันว่าในห้องมันมีคนยืนอยู่ปลายเตียง มองหนูทั้งคืน ผมแค่พยักหน้าไม่รู้จะตอบยังไง จนถึงประมาณตีหนึ่ง ผมนั่งอยู่หน้าตึก อยู่ดีๆ ก็มีกลิ่นเหม็นเน่าแรงมากลอยมาตามลม เหมือนกลิ่นศพเน่าค้างหลายวัน ผมเลยเดินขึ้นไปดู กลิ่นมันออกมาจากห้อง สองศูนย์เก้า ผมเคาะประตูถาม น้องฝนเป็นไรไหม ไม่มีเสียงตอบ แต่กลับได้ยินเสียงแปลกๆดังจากในห้อง กึก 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 เหมือนเสียงคนเอาเล็บขูดผนังจากด้านใน ผมรู้สึกขนลุกเกลียว มือชาไปหมด แต่ยังไม่ทันทำอะไร ประตูห้องก็เปิดออกช้าๆ ฝนยืนอยู่ น้ำตาไหล บอกผมว่า พี่ หนูไม่ไหวแล้ว คืนนี้ในห้องมันมีเสียงคนเคาะกำแพงทั้งคืนเลย ผมจะพาเธอไปนอนห้องเวรยาม แต่เธอบอกจะทนอีกคืนเพราะของยังเก็บไม่หมด นั่นคือความผิดพลาดครั้งใหญ่ คืนที่สามเงาในกระจก และผู้หญิงผมยาว คืนที่สามคือคืนที่ผมจำไปจนตาย ประมาณตีสองกว่าๆผมนั่งก้มหน้าดูทีวีเงียบๆอยู่ชั้นล่าง อยู่ดีๆทีวีดับ และไฟชั้นล่างก็กระพริบพรึบพร้อมกันเหมือนมีใครไปปิดเบรกเกอร์ ผมรีบวิ่งขึ้นไปที่ชั้นสอง เห็นไฟหน้าห้อง สองศูนย์เก้า ดับสนิท มีแต่เสียง เสียงคนหัวเราะในห้อง ผมตั้งสติเคาะประตู น้องฝน เปิดประตู เป็นไรไหม ไม่มีเสียงตอบ มีแต่เสียง ครืด กึก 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 เหมือนโต๊ะถูกลากกับฟื้น และเสียงของบางสิ่งคลานอยู่บนเพดาน ผมไม่รอแล้ว ใช้กุญแจสำรองไขประตูเข้าไป ภาพที่เห็น ผมไม่วันลืม ไฟทุกดวงในห้องดับหมด มีแต่แสงจากหน้าต่างส่องรำไร ฝนนั่งหันหลังให้ผม อยู่หน้ากระจก เธอสั่น ตัวเย็นเฉียบ ผมเดินเข้าไปใกล้ แล้วถามว่า น้อง ไหวไหม แต่เธอไม่หันมา เธอพูดแค่เสียงเบามาก แต่มันทำให้ผมหัวใจเกือบหยุดเต้น พี่ ในกระจก มีผู้หญิงยืนอยู่หลังหนู ผมหันไปมองในกระจก และผมเห็นชัด ชัดกว่าฝัน มีผู้หญิงผมยาว หน้าเละซีดเหมือนศพ ขนตาหลุด ผิวเขียวคล้ำ ยืนอยู่ด้านหลังฝน มองตรงมาที่ผม ยิ้ม สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น ผมพยายามดึงแขนฝนให้ลุก แต่เธอเหมือนถูกตรึงไว้ เธอร้องไห้พูดแต่คำเดียว อย่าให้เขาจับหนูไป อย่าให้เขาจับ ทันใดนั้นประตูห้องปิด ปั้ง ล็อกเอง ไฟดับมืด ทุกอย่างเงียบกริบ แล้วเสียงนั้นก็ดังขึ้นข้างหูผม เสียงผู้หญิงกระซิบเบาๆว่า อยู่ด้วยกันสิ อยู่เป็นเพื่อนฉัน และมีบางอย่างเย็นจัดจับไหล่ผม ผมหันไป ไม่มีใคร แต่ฝนล้มลงหมดสติ ตัวเย็นเหมือนน้ำแข็ง มือเธอกำแน่น เหมือนกำเส้นผมใครบางคนไว้ทั้งกำ หลังจากคืนนั้น ฝนถูกหามส่งโรงพยาบาล หมอบอกว่าช็อกจากความกลัวขั้นรุนแรง เธอไม่พูด ไม่ร้อง ไม่มีเสียงอีก เลยจนทุกวันนี้ แล้วห้องสองศูนย์เก้าก็ถูกปิดตาย เจ้าของหอใช้ไม้กระดานตอกปิดประตู ไม่มีใครกล้าเข้าไปอีก แต่พี่ทีเล่าให้ผมฟังว่า บางคืนตีสาม ถ้าเดินผ่านชั้นสอง จะเห็นไฟในห้อง สองศูนย์เก้า เปิดเอง ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ และเสียงผู้หญิงร้องไห้ ยังคงดังลอดออกมาจากห้องนั้น จบเรื่องแต่ไม่จบจริงๆ พี่ทีย้ำกับผมว่า อย่าไปลอง อย่าไปท้าทาย ห้องที่มีคนตาย เพราะบางที เขาอาจกำลังรอคนใหม่ เข้าไปอยู่ด้วยก็ได้นะ จากเรื่องเล่าหลอน อย่าฟังคนเดียว